นี่เหรอ ภีมนี่เหรอ ใครนะว่าเมื่อกี้นี่มานี่โอ้ยนี่ อะไรนะชื่ออะไรนะนี่
อินซอน
ฮะทำไมอินซอน
อินซอนชื่อเมืองอะไรสักอย่าง
เอ๊ะ ที่อยู่เกาหลีเหรอ โอ้พ่อแม่อยู่เกาหลีเหรอลูก
ครับ
ทั้งพ่อทั้งแม่เหรอลูก
ครับ
เยอะไหมตังอ่ะที่บ้านอ่ะ
ไม่ค่อยเยอะครับ
โอ้ เขาไปทั้งพ่อทั้งแม่ขนาดนี้ ใครๆเขาก็เอาเงินวอนมาเต็มบ้านน่ะเต็มเต็มหรือยังที่บ้านเงินวอน
ไม่ครับ
ว้าย ต้องบอกพ่อแม่ส่งมาเยอะๆนะลูกนะ
ครับ
ส่งมาเก็บไว้ที่ประเทศไทยให้เป็นเงินบาท บอกเขาอย่างนี้นะลูกนะ
ครับ
สองคนเอ่อตายายที่ไปหาตังค์อ่ะ สองคนพ่อแม่ที่ไปหาตังค์นะเข้าใจไหม
ครับ
ภีมถ้าใครเสียงดังใครเสียงดังที่สุดในห้องบอกคุณยายมาสิคะ ที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องมีใครบ้างคะ โอ้โหอันนี้สามทับหนึ่งก็เลยมีแต่เด็กดีใช่ไหม
แต่ใครก็กลัวภีมครับ
โอ้ใครๆก็กลัวภีม ภีมรายงานมาเลยนะกิ่งฟ้าเป็นยังไงกิ่งฟ้ามาหาคุณยายสิ กิ่งฟ้าช่อนี้หรือมีคนครอง จับจองมั่นหมาย กิ่งฟ้ากิ่งฟ้าเขียนหนังสือได้หรือยังนี่
อยากเขียนได้อยู่นิดนึงค่ะกับกอไก่
เขียนได้อยู่ค่ะเลขได้เขียนเลขเขียนกอไก่
โอ้ได
เขียนสิบ้ล้านตัว
ได้ได้ ได้
ไก่อะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอ่อยังไงเรามีหน้าที่ความเป็นเพื่อนให้การ
เขาก็พยายามทำเท่าที่เขาจะทำ
โอ้เขาพยายามทำอยู่กิ่งฟ้าพยายามนะลุงนะสู้ๆนะลุงนะสู้ไหมลูกสู้ไหมเออสู้เก่งมากไหนไหนไหนไม่อายใครทั้งนั้นไม่อายใครทั้งนั้น เพราะว่ากิ่งฟ้าเหมือนเป็นไข้อยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการใช้ภาษาเข้าใจไหมลูกเออเหมือนเพื่อนเป็นไข้เข้าใจไหมคะเรามีหน้าที่ดูแลช่วยเหลือเพื่อน หัวหน้าเข้าใจนะคะ รองหัวหน้าเข้าใจนะคะ อ้าวคนที่มีเงินวอนเยอะๆก็รู้จักช่วยเหลือเพื่อนเข้าใจไหมครับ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 เอาขอบคุณคุณยายพร้อมกันสิ
ขอบคุณค่ะคุณยาย
โอ้เก่งมากเก่งมากไปไปลูกไป